สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมยศครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 20 บาท คุณอนิวัน 300 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณราชัน 35 บาท คุณเอื้อมแข 100 บาท คุณกันนิพัฒน์ 24 บาท คุณพิพัฒน์ 20 บาท คุณทัศพล 199 บาท คุณเสรณี 50 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท คุณชาตรี 30 บาท คุณอัชรา 30 บาท และคุณบัณฑิต 99 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 12 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Borderlands ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Lionsgate เรื่องราวภารกิจการตามหาคนหายของทีมรวมคนเพี้ยนแห่งกาแล็กซี่โดย Borderlands เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 110-120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 8.8 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้เนี่ยผมว่าเหมือน Lionsgate พยายามจะทำเหมือน Guardian of the Galaxy ของทาง Marvel มากเกินไปครับ แล้วก็ใช้ทุนสร้างไปซะสูงเลยครับ แต่รายได้เปิดตัวดูสิฮะ โอ้โหค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับแบบนี้ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับกับ It Ends With Us ร่องรอยแห่งรักเรา ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์ครับ ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายขายดีของคอลีนฮูเวอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 80 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ถือว่ากระแสการตอบรับดีเยี่ยมเลยครับ หนังสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลยทีเดียว ซึ่งกลุ่มแฟนคลับหลักๆ ก็ตามมาจากเวอร์ชันนวนิยายนั่นเองเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Trap ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Warner Brothers เรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับ 2 พ่อลูกที่กำลังชมคอนเสิร์ต โดย Trap เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 45.2 ล้านเหรียญครับเรื่องนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อนะครับกับ Twisters ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers และ Universal Pictures ที่รีเมคขึ้นจากภาพยนตร์ต้นฉบับในปี 1996 โดย Twisters เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 155 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 310 ล้านเหรียญ ถ้าเราคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่า Twister ในสัปดาห์นี้คุ้มทุนเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการคุ้มทุนแบบคาบลูกคาบดอกก็ตามแต่นะฮะ แต่ก็ยังถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นเยอะครับกับ Twister นะฮะ ดูแล้วก็อาจจะหวังถึงกำไรได้บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารายได้ก็ยังถือว่าขยับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่ครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่ายนีออนกับเรื่องราวการตามล่าเพื่อไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่ FBI โดย Longlegs เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปแค่ 10 ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 90 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปหลายเท่าเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แตกต่างจากเรื่องนี้ครับกับ Fly Me to the Moon ทะยานฟ้าสู่พื้นจันทร์ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์นะครับที่บ้านเราเพิ่งจะเข้าฉายไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ที่อเมริกาฉายมาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมแล้วครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญครับปัจจุบันเพิ่งทำรายได้ไปเพียงแค่ 39.6 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง หนังเข้าฉายมาถึง 5 สัปดาห์แล้วครับ รายได้ยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลย แถมสัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้เพียงแค่ 2 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่ 1 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวดราม่า thriller จากค่าย Paramount Picture ที่ในภาคนี้จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เอเลี่ยนบุกโลก โดย A Quiet Place ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 67 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 260.7 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ หนังได้กำไรไปตั้งนานแล้วครับ เช่นเดียวกับเรื่องนี้ครับกับ Bad Boys Ride or Die คู่หูขวางนรก ลุยต่อให้โลกจำ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Sony Picture กับเรื่องราวการทำภารกิจของ 2 ตำรวจคู่หูจากไมอามีโดย Bad Boy ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนครับ ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 400.4 ล้านเหรียญครับ ถึงแม้รายได้จะแผ่วมากๆแล้วแต่ในที่สุดก็สามารถแตะ 400 ล้านเหรียญจนได้ครับสำหรับ Bad Boys ในภาคนี้ ไปดูกลุ่มหนังทำเงินหัวตารางกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ Inside Out 2 มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันคุณภาพจากค่าย Pixar Studio และ Disney กับเรื่องราวของศูนย์สั่งการทางอารมณ์ของสาวน้อยไรลี่ โดย Inside Out 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,593.7 ล้านเหรียญครับ ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2024 อยู่ในขณะนี้ สร้างสถิติใหม่กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก และขึ้นไปติดอยู่ในอันดับที่ 10 ของอันดับหนังทำเงินตลอดกาลไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตามหลังอันดับที่ 9 The Lion King อยู่เพียงแค่ประมาณ 70 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ดูแล้วมีความเป็นไปได้ที่ Inside Out 2 จะแซง The Lion King ขึ้นไปติดอยู่ในอันดับที่ 9 ของอันดับหนังทำเงินตลอดกาลได้ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังมีลุ้นถึงพันล้านอยู่นะครับกับ Despicable Me 4 มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด 4 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Picture กับเรื่องราวความวุ่นวายครั้งใหม่ของครอบครัวกรูและเหล่าลูกสมุนมินเนี่ยนตัวป่วน โดยมิสเตอร์แสบในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 807.1 ล้านเหรียญ มิสเตอร์แสบในภาคที่แล้วเนี่ยทำสถิติรายได้ไปที่ 1,034 ล้านเหรียญครับ ก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่ารายได้ในภาคนี้เนี่ยจะสามารถทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ไม่มีเรื่องไหนแรงเท่าเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือ Deadpool and Wolverine ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้เรท R จากค่าย Marvel Studio และ Disney ที่เรียกว่าทำมาเอาใจสาวก Marvel แบบสุดๆ เลยล่ะครับ โดย Deadpool and Wolverine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,029.5 ล้านเหรียญครับ โอ้โห หนังทะลุพันล้านได้ โดยฉายเพียงแค่ 3 สัปดาห์เหมือน Inside Out 2 เลยครับ ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ในปี 2024 ซึ่งก็กลายเป็นหนังพันล้านเรื่องที่ 2 ในปีนี้เช่นกันครับ แถมในสัปดาห์นี้ Deadpool and Wolverine ทำรายได้แซง Oppenheimer ขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วครับ ซึ่งมีรายได้ตามหลังอันดับ 1 โจ๊กเกอร์อยู่เพียงแค่ประมาณ 50 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากๆครับที่ Deadpool and Wolverine จะสามารถแซงโจ๊กเกอร์ขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกได้ครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ The Cursed Land แดนสาปภาพยนตร์แนว horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 22 ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 ภาพยนตร์แนว horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 130 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องผาดำคำไอ Cinderella Story ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 10 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องชพ1สมรภูมิคืนชีพ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นฮอเรอร์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 8 ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องมานะแมน ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากช่อง 3 และ M Studio ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 4 ล้านบาทครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 12 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาคมครับ เป็นวันแม่ที่พวกเราคนไทยคุ้นเคยกันมานาน ผมก็ขออนุญาตนะครับอวยพรให้กับคุณแม่ของพี่ๆน้องทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เนี่ย ขอให้คุณแม่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอทำเพื่อแม่